สวัสดีครับ เอฟ ซี Thana1 Channel วันนี้พามาบำรุงรักษารถยนต์ อันนี้เป็น Honda Civic Civic รุ่นตาโตปี หนึ่งเก้าเก้าหก อายุก็ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ปัญหาที่พบตอนนี้คือ ระบบน้ำมันพวงมาลัย power มียุบเล็กน้อย ซึ่งปกติน้ำมัน power จะไม่เคยพร่องลงไปเลย แสดงว่าในระบบพวงมาลัยน่าจะมีการลีกหรือรั่วที่แหลกพวงมาลัยที่อยู่ด้านล่าง แหลกพวงมาลัยที่มาดึงล้อ ที่มาดึงลูกหมากซ้ายขวา วิธีแก้ไข ให้ทำด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนแหลกพวงมาลัย แหลกพวงมาลัยอันหนึ่งราคาประมาณ หนึ่งหมื่น รวมค่าช่างก็น่าจะอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ให้เราใช้ตัวนี้ครับ Tran X Transmission Stop Leak ตัวนี้สามารถแก้ไขได้ ผมเคยลองใส่ไปกับคัน Honda เครื่อง พันเจ็ดร้อย แล้ว คันนู้นอายุงานน้อยกว่าประมาณ สิบ ปี แต่รั่วก่อน Honda Dimension ใส่ลงไปในกระปุกน้ำมันสำรองของน้ำมันพวงมาลัย Power ปริมาณประมาณ หนึ่งร้อย ซีซี หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ ใส่น้ำยาตัวนี้ลงไป ประมาณ สิบห้า วัน อาการรั่วที่ผมต้องคอยเติมน้ำมันพวงมาลัย Power บ่อยๆ หายไปเลยครับ โดยปกติคันนั้นน้ำมันจะหายไปประมาณเดือนละร่วม หนึ่งร้อย ซีซี อ้าวทีนี้เราจะเติมกันเลยครับ Tran X Transmission Stop Leak เปิดฝาเติมเลยครับ ฝานี้เปิดง่ายๆนะครับ แล้วเทน้ำมันลงไปให้ได้ระดับ ระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆ lower อันนี้ upper เราเติมไว้แค่ระดับบนพอครับ เติมไปครั้งเดียว จะอยู่ได้นาน น้ำมันตัวนี้ไปช่วยอะไร น้ำมันตัวนี้มันจะใสนะครับ ไม่ข้นไม่หนืด ไม่ได้ไปอุดรอยรั่ว แต่เขาจะไปฟื้นฟูสภาพ ลูกยาง โอริง และซีล ที่อยู่ในระบบพวงมาลัย power ให้ยืดหยุ่นคืนสภาพเหมือนเดิม จะทำให้น้ำมันเลิกรั่ว และในระบบน้ำมันเกียร์ power เติมแบบนี้นะครับ ส่วนระบบเกียร์ เกียร์ส่งกำลัง transmission เราก็มาดึงไม้วัดตรงนี้ ดึงไม้วัดนี้ออกแล้วก็เติมไปในช่องน้ำมันเกียร์ได้เลย ซึ่งเราจะเติมไปปริมาณหนึ่ง หนึ่งกระป๋องเลยนะครับ จะเติมเยอะกว่าพวงมาลัย power พวงมาลัย power เราจะเติมไปประมาณแค่หนึ่งร้อยซีซี แต่ในระบบเกียร์อัตโนมัติถ้ารั่ว เราจะเติมไปหนึ่งกระป๋องนี้เลยนะครับ หนึ่งกระป๋องอยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม ซีซี ระบบเกียร์เราก็จะหายรั่วทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นของของใครที่มีปัญหาเรื่องเกียร์อัตโนมัติรั่วหรือเกียร์เข้าเกียร์แล้วรถไม่ไป ก็ใช้ตัวนี้แก้ได้นะครับ Tran X Transmission Stop Leak ตัวนี้ ราคาประมาณ สี่ร้อย บาท หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์รถยนต์ทั่วไปครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ใหม่นะครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ